สนับสนุนโดย รถยนต์นิสสันมาร์ช แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยไฮแคลเซียม ริทึมคอนโดมิเนียมอินโนเวทีฟลิฟวิ่งโดย เอ พี
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่ เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รัก เธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อย อย่าให้ฉันคอยใจหงอยเศร้า จงสร้างรักเราให้มีพลัง เพื่อรอวันกลับมา
เราตั้งใจเลือกเพลงซึ้งๆเพลงนี้เปิดรายการช่วงนี้ค่ะเนื่องจากว่าแขกรับเชิญของเรานั้นเธอเป็นผู้ที่มีความรักอันเป็นนิรันดร์สำหรับสามีผู้จากไปต้องบอกว่าวันนี้เธอยืนได้ด้วยความเข้มแข็งค่ะรับช่วงบริหารต่อจากสามีแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัวรายการสุริวิภาคืนนี้ขอต้อนรับคุณยุพาพร สหวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณยุพาพรมากๆที่ให้เกียรติกับรายการสุริวิภาแล้วก็ให้เกียรติพวกเราเนี่ยให้โอกาสพวกเราได้ไปสัมผัสกับสถานที่ที่ต้องบอกว่าเป็นอนุสรณ์แห่งความรักของทั้งสองท่าน
เช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับวรรณชัยกรุ๊ปทำอะไรบ้างคะคุณยุพาพรคะ
เราผลิตแผ่นไม้ particle board
ค่ะ
และแผ่นไม้ เอ็ม ดี เอฟ เพื่อที่จะส่งให้กับโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์
อือฮึ
ทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังผลิตไม้ปูพื้นลามิเนต
ต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่ส่งไม้ออกเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย
เราส่งออกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ตั้งแต่ที่คุณสมพรจากไป
ค่ะ
คือจริงๆถ้าจะพูดตามหลักการจริงๆท่านไม่ได้จากไปแบบปุบปับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ท่านจะจากไปท่านได้วางแผนสำหรับสำหรับครอบครัวยังไงบ้าง
คือคิดว่าคุณสมพรเป็นคนรู้ตัวตลอดเวลานะคะว่าตัวเองเจ็บป่วยแล้วก็คิดว่า
อือฮึ
คงจะมีระยะเวลาของตัวเองอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรให้พวกเราได้เห็น แต่จะเตรียมตัวทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ให้กับ ไม่ว่าจะด้านธุรกิจไม่ว่าจะด้านครอบครัวทุกอย่างเนี่ยจะเป็นคนละเอียดอ่อนที่จะวางโครงการไว้ทั้งหมด
ค่ะ
ให้ลูกหลานได้ดำเนินการและการที่คุณสมพร ค่อยๆสอนค่อยๆบอกพวกเราเนี่ยมันเหมือน เหมือนธรรมชาติเหมือนกันที่เราเรียนรู้ด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว
ท่านเป็นคนโรแมนติกไหมคะ
เป็นคนจะเรียกว่าโรแมนติกไหมก็ ก็ได้นะคะ เพราะว่า ในในวันวาเลนไทน์เนี่ยก็ไม่เคยขาดในเรื่องเรื่องดอกไม้นะคะ
อือฮึ
แม้ระยะหลังที่การเจ็บป่วยเนี่ยออกจากบ้านไปไม่ได้เนี่ยก็อาศัยลูกค่ะ บอกให้ลูกช่วยหน่อย
ลูกๆเป็นตัวแทนได้
เป็นลูกเป็นตัวแทนให้ค่ะ
ก่อนหน้าที่คุณยุพาพรจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวสหวัฒน์ต้องบอกว่าครอบครัวสหวัฒน์เองเนี่ยก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ ในวันที่ก้าวเข้ามาอยู่ หรือว่าในวันที่เราเปลี่ยนนามสกุลเป็นสหวัฒน์เนี่ย
ค่ะ
ต้องมีการปรับตัวไหมคะ
อืมจะเรียกว่าปรับตัวไหม ความรู้สึกตอนนั้นมัน มันเหมือนค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ค่ะ
คือเราเข้ามาอยู่ใหม่ๆเนี่ยแน่นอนครอบครัวแตกต่างกัน แต่เหมือนมี มีคุณสมพรอยู่ใกล้ๆเหมือนมีมีครูคอยสอนเราว่าเราควรจะทำสิ่งใดบ้าง
อือฮึ
อะไรที่ควรทำและไม่ควรทำอะไรที่เราขาดไปเขาก็จะช่วยหาคนมาสอนให้เราได้เรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
สอนการแต่งตัวสอนว่า แม้กระทั่งการพูดคุยก็จะบอกว่าให้รับฟังมากๆให้พูดน้อยๆการที่พูดน้อยฟังเยอะเราก็จะฉลาดขึ้นอะไรประมาณนี้
อือฮึ
คือเป็นคนที่ละเอียดอ่อน
แม้กระทั่งดูแลเรื่องของการแต่งตัวด้วยเหรอคะ
คือจะมองในทุกๆด้าน ใช่ค่ะ
ว้าว ต้องบอกว่าเป็นเป็นคนที่อบอุ่นมากๆ
มากค่ะก็คิดว่าตัวเองนี่โชคดีโชคดีที่สุดค่ะ
อือฮึ
ที่ได้ได้พบคุณสมพร เพราะคุณสมพรเนี่ยคือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของดิฉันเป็นทั้งพ่อก็ได้เป็นพี่ก็ได้และเป็นเพื่อนก็ได้
ค่ะ
คือคือได้ทุกทุกอย่างในตัวเขาคนเดียว
ความรักคนเราเนี่ยหาค่าที่จะวัดไม่ได้คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าสามารถที่จะแสดงออกได้ เราจะพาคุณผู้ชมไป สัมผัสกับสถานที่ที่ถือว่าสร้างเป็นอนุสรณ์แสดงถึงความรักที่เธอมีต่อผู้เป็นสามีที่จากไปต้องบอกว่าการสร้างการก่อสร้างการควบคุมการก่อสร้างตลอดห้าปีเต็ม สุภาพสตรีท่านนี้เป็นผู้ที่ลงแรงแล้วก็นั่งเฝ้าให้สถานที่แห่งนี้เป็นอนุสรณ์แห่งความรักตลอดไปว้าวสะพานอันนี้สร้างตอนไหนครับ
ไปยืนด้วยสะพานอันนี้นี่สร้างตอนที่ หลังจากที่คุณสมพรเสียแล้วคือสร้างมาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ปีที่หกแล้วค่ะปีนี้
ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของปรารถนาวนาลัยโดยมีคุณยุพาพรและคุณพัฒสหวัฒน์นะคะจะเป็นคนพาเราเข้าไปข้างในอันไหนเป็นเขตของปรารถนาวนาลัยคะ
ก็ ถ้าถ้าเห็นเอ่อที่จริงแล้วปรารถนาวนาลัยแล้วเราจะมีแค่เนื้อที่แค่สองร้อยไร่ เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเป็นเป็นหมื่นกว่าไร่เนี่ยก็จะเป็นเราปลูกสวนยูคาลิปค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมดนี่คือโอบโอบโอบเอ่อปรารถนาเอาไว้อะค่ะด้านหลังทั้งหมด
หมายถึงว่าพื้นที่เดิมทีเนี่ยเป็นเป็นที่ดินหมื่นกว่าไร่
ค่ะ ค่ะ
แล้วแบ่งส่วนที่เรามีเนี่ยสองร้อยไร่เนี่ยมาทำเป็นประ
เอามาทำเป็นอนุสรณ์ให้คุณสมพรนะคะ
ทำไมถึงใช้ชื่อปรารถนาวนาลัยคะ
คุณสมพรพูดเสมอว่า คือความสุขทุกอย่างเนี่ย มันจะสมปรารถนาได้ก็เมื่อวันที่ทุกอย่างเนี่ยมันมันได้ลงตัวแล้วก็ได้ได้พักผ่อนจริงๆนั่นคือวันที่คือความสุขที่แท้จริงคือวันสุดท้าย
อือฮึ ของชีวิต
ชีวิตเท่านั้นเอง ดังนั้นคุณสมพรเนี่ยจะจะชอบคำว่าปรารถนามากแต่แต่อย่าสมนะถ้าสมเนี่ยก็คือเหมือนกับเราจะไม่กระตือรือร้นต่อไปแล้วก็คือทุกอย่างขอให้เป็นปรารถนาไปเรื่อยๆมันจะเป็นพลังเอ่อให้เราเนี่ยได้ขยันได้เอ่อคิดทำในสิ่งอะไร
อือฮึ
ต่อไปข้างหน้า
อือฮึมันเป็น
นั้นชื่อสะพานอันนี้ก็เลยตั้งชื่อให้เป็นสมปรารถนาเพราะว่าความสุขทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ สมปรารถนา
ได้สมปรารถนาแล้วก็คือคุณสมพรก็ได้พักผ่อนแล้ว
อือฮึ อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของสมปรารถนา
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
บนสะพานนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าเราข้ามสะพานสมปรารถนาคุณผู้ชมค่ะเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับปรารถนาวนาลัย
ปนาลัยค่ะ
เชิญค่ะเชิญคุณแม่ค่ะพี่ก๊อฟพร้อมไหมคะ พร้อม เรามาถึงตัวอาคารนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะคุณแม่คะอันนี้ใช่ไหมคะที่มีชื่อว่าปรารถนาวนาลัย
ใช่ค่ะ สองร้อยไร่เนี่ยก็จะทำเป็นตัวอนุสรณ์ให้คุณสมพรทางด้านนู้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนกับว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ดินแห่งความทรงจำของครอบครัว
ใช่ค่ะ
นานแค่ไหนล่ะคะคุณแม่คะ
เออคิดว่าตอนนั้นลูกยังเล็กๆกันอยู่ก็สักสามสิบปีมาแล้วนะคะตอนแรกเลยคุณสมพรเนี่ยตั้งใจว่าจะมาซื้อที่เล็กๆสำหรับปลูกบ้านเอาไว้สำหรับว่าเวลาวันหยุดเนี่ยเราก็จะมาพักผ่อนกันแล้วเราก็จะปลูกผักผลไม้เอาไว้แบบ
อือฮึ
เป็นกิจกรรมของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอมาซื้อแปลงแรกเสร็จเนี่ยคือที่แถวนี้เนี่ยเป็นดินเปรี้ยวมากเนี่ยชาวนาอะไรเขาก็ปลูกกันไม่ได้อยู่แล้วก็พอเพื่อนบ้านรู้กันมามีคนมาซื้อที่แปลงนี้เพื่อนบ้านก็มาขอเสนอบ้างอะไรเงี้ยก็ตอนแรกก็มาทีละคนสองคนทีนี้ก็มาเป็นหมู่คณะเลยค่ะ
อือฮึ อ๋อ ค่อยๆค่อยๆ
เพราะว่าคุณสมพรก็เลยมีความคิดอ่ะอย่างนั้นก็ก็ดีเราจะได้รวบรวมได้ก็เราก็ปลูกปลูกเป็น ยูคาลิปก็แล้วกัน
แต่หนูแหม่มเห็นฝั่งนี้มีบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นหลังเล็กๆทางด้านนี้ทางนี้
เอ่อทางทางด้านนี้เป็นเป็นบ้านพักของของครอบครัวเราเองค่ะ
ค่ะ
คือที่บ้านที่กรุงเทพปัจจุบันเนี่ยเราเราได้ขยาย ปลูกใหม่เพราะว่า
ค่ะ มีลูกมีหลานก็ใหญ่ขึ้นใช
ครอบครัวค่ะลูกสี่หลานแป๊บเดียวหลานเก้าคนนะคะ
่
ก็เป็นทั้งคุณยายคุณย่า <laughs> ก็ใหญ่ขึ้นทีนี้ก็อยากจะขยายบ้านเราก็เลยยกเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาลงไว้ที่นี่
หมายถึงว่าของทั้งหมดที่เป็นบ้านเดิมเนี่ยเอามาตั้งไว้ตรงนี้ว้าว
ยกมาหมดค่ะ ก็ มีบ้านใหม่ทุกคนก็อยากได้ของใหม่ใช่ไหม่คะก็ของเก่าก็ทุกคนก็ช่วยกันใช้ที่นี่ก็แล้วกันใช่ค่ะ
ได้ของใหม เชิญค่ะ
เชิญเลย
ว้าวโอ้โห โอ้ยอลังการมากๆค่ะ ตั้งใจให้เป็นอะไรคะคุณแม่คะ
คือจริงๆแล้วก็อยากให้เป็นอนุสรณ์ให้กับคุณสมพรนะคะ
วันนี้คุณผู้ชมค่ะเราจะอนุญาตให้ดูเฉพาะห้องไหน
ห้อง orientation ห้องแรกค่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นั่นคือมีดปอกผลไม้ฮะ เออปาดไป ปาดไป ดูด้านคม เออ นั่นน่ะ ปาดไปฮะ
มองไป
เอาเต้นเต้น
เหมือนผู้หญิงอยู่ในบาร์
สุริวิภา